หมอวรงค์เคลื่อนไหว หลังพิธาติดหนึ่งในหนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลของนิตยสารไทม์ หมอวรงค์เผยพิธาติดหนึ่งในหนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพล นิตยสารไทม์ การล่าอาณานิคมยุคใหม่ของโลกตะวันตก โชคดีที่ประเทศไทยของเรามีชาวบ้านบางระจัน กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี หมอวรงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก เซเลนสกี้ติดบุคคลแห่งปี สองพันยี่สิบสอง โดยนิตยสารไทม์ ไม่แปลกที่พิธาจะติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลของไทม์ปี สองพันยี่สิบสาม เซเลนสกี้ติดบุคคลแห่งปี สองพันยี่สิบสอง โดยนิตยสารไทม์ ก็ไม่แปลกที่พิธาจะติดหนึ่งในร้อย ถ้ายิ่งย้อนดูกลับไปเราจะพบว่าธนาธรก็เคยติดหนึ่งในหนึ่งร้อยของผู้ทรงอิทธิพลของไทม์ในปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญรุ้งก็เคยติดหนึ่งในหนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลของ บี บี ซี ในปี สองพันยี่สิบ ยิ่งลักษณ์ก็เคยติดของ ฟอบส์ ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง การล่าอาณานิคมยุคใหม่ของโลกตะวันตก ไม่จำเป็นต้องส่งกองเรือเหมือนร้อยปีที่ผ่านมา หรือส่งกองรักษาสันติภาพเข้าไปให้เสียชีวิต แต่โลกยุคโซเชียลมีเดียวันนี้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มสร้างคำว่าประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียมเสมอภาค และสร้างคนขึ้นมา โดยใช้สื่อยุคใหม่คอยสนับสนุน จบเพียงแค่นี้ครับ โชคดีที่ไทยของเรามีชาวบ้านบางระจัน กรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคนดี เรามีคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สิ่งเหล่านี้พวกตะวันตกคงคาดไม่ถึง